มาเล่าเรื่องการให้โอกาส ให้โอกาสในทุกๆคน ให้โอกาสในทุกๆสิ่งอย่าง จริงๆ เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน แต่ทีนี้คำว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนี่ มันมีอยู่ หรืออนุมานได้ว่าจริงๆมนุษย์เราสิ่งที่ให้กันได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินทองใช้อะไรต่อมีอะไร แต่อาจจะใช้ใจใช้ความเชื่อมั่น ใช้ความไว้ใจซื้อใจ คะเนใจหรือใช้เวลาในการคบหาดูใจกัน เพราะฉะนั้นเราควรให้อภัยเขาได้สักเจ็ดหน นี่คือการให้เขานะ ทีนี้มาพูดถึงให้ตัวเองด้วย ให้โอกาสตัวเอง ที่จะให้อภัยเขาได้สักเจ็ดหน ก็ต้องให้โอกาสเพิ่มไปอีกสักสองเท่า เพราะเรามองโลกในแง่บวกหรือแง่คูณไปเลยว่า เราให้โอกาสเขาได้เจ็ดครั้ง เราก็ให้โอกาสจิตใจเราในการคบหาเขาได้อีกสักเจ็ดหน รวมกันก็จะเป็นสิบสี่ครั้งพอดี หมายความว่าถ้าเรารักใคร รู้สึกผูกพันกับใคร ใจเรายังเป็นความรู้สึกผูกพันห่วงใยและมีความพิเศษให้กับคนคนนั้นอยู่ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนเนี่ยต้องนำมาเบิ้ล เบิ้ลหมายความว่าสักสิบสี่ครั้ง ถ้าเรายังให้อภัยได้อยู่ ก็จงให้อภัย ข้อสำคัญในชีวิตคนเรา เราจะไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหนาของใคร เหมือนกับที่เขาเขียนในหนังสือเล่มหนึ่งที่กล่าวไว้ว่า เด็กผู้หญิงคนหนึ่งกลับมาจากโรงพยาบาล โดยที่ไม่รู้ว่าคุณพ่อของเธอพาลูกสาวตัวเองไปที่โรงพยาบาล และไปผ่าตัดสายตามา เธอไม่เคยเห็นอะไรเลย มาตลอดระยะเวลา สิบห้า ปี การเห็นครั้งแรกของเธอ เธอ อู้ อู้ อันนี้ต้นไม้ อันนี้ดอกไม้ ขณะที่นั่งรถไฟไปที่โรงพยาบาล เธอไม่รู้จักอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย แต่เมื่อกลับมาเธอเห็น นี่อะไรคะพ่อ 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 มันเป็นครั้งแรกในชีวิตเธอที่เธอเห็น เสียงโวยวายของเธอทำให้คนอื่นรู้สึกรำคาญ จนมีคนมาถามและบอกคุณพ่อว่าทำไมคุณพ่อไม่ปรามลูก คุณพ่อตอบว่าไงรู้ไหมคะ คุณพ่อบอกว่าเขาเพิ่งเคยเห็นทุกอย่างเป็นครั้งแรก ผมเพิ่งพาลูกสาวไปผ่าตัดสายตาและถอด อ่า เขาเรียกว่าตัวของ อ่า สกอตเทปหรือกาวที่ติดตาไว้ และเป็นการเห็นครั้งแรกของเขา คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่าทั้งโบกี้เลยก็ต้องเงียบ เงียบเพราะว่านี่คือโอกาสครั้งแรกในชีวิตที่เด็กคนนั้นจะมองเห็นอะไรต่อมีอะไร คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าในชีวิตของคนคนหนึ่งจริงๆนะคะ ไปเจออะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นจงให้โอกาสเขา ให้โอกาสตัวเรา ผนวกกันแล้วให้ได้สักสิบสี่ครั้ง คนที่เขาตัดสินใจเลือกที่จะอยู่กับเรา คบหากับเราอาจจะเพราะเราอ่อนแอก็ได้ และเขาต้องรักษาน้ำใจก็ได้ และถ้าเขาปล่อยผู้หญิงอีกคนหนึ่งไป ผู้หญิงคนนั้นอาจจะเข้มแข็งและดำเนินชีวิตอยู่ได้ โดยไม่ มีความรันทดในชีวิตก็ได้ อย่าตัดสินใจใครด้วยเวลาชั่วพริบตา เพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่ตัดสินใจใครในเวลาชั่วพริบตาแล้ว เราก็ต้องให้โอกาสคนคนนั้นอยู่ตลอดเวลาด้วย ยิ่งเป็นญาติมิตรไม่ควรเลยที่จะไม่ให้โอกาส และถ้าเป็นคนที่เรารักควรจะให้โอกาสซ้ำแล้วซ้ำเล่าบ้าง เพราะคนเราผิดพลาดได้บ่อยและผิดพลาดได้เสมอ อะไรที่ผิดพลาดได้ มนุษย์จะทำให้ผิดพลาดทันที นี่คืออนิจจังของการผิดพลาด เพราะฉะนั้นเราเองก็อย่าผิดพลาดในการที่จะด่วนตัดสินใจ ด่วนตัดสินใครว่าเขาดีหรือไม่ดี มองโลกในแง่ดีเข้าไว้นะคะ แล้วคุณจะมีความสุขมากกว่าที่คุณรู้สึกด้วยซ้ำไป จำไว้นะคะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนให้กับเขา และใจเราก็ให้อภัยเจ็ดทีดีเจ็ดหน ก็รวมกันเป็นสิบสี่หนแล้ว จงให้อภัยคนที่เรารัก จงให้อภัยคนรอบตัวเรา จงเข้าใจว่าสิ่งที่เขาเห็นกับสิ่งที่เขาพบปะมาไม่เหมือนกับเรา พยายามมองโลกในแง่ที่คนอื่น มีความรู้สึกว่าเราสร้างสรรค์และทำให้เขามีความสุข แล้วคุณก็จะมีความสุข จิตคุณจะสูงขึ้น เมื่อไหร่ที่สูงขึ้น คุณจะไม่ทุกข์ ถ้าสิ่งนั้นไม่บั่นทอนจิตใจของคุณจริงๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดในชีวิตน้อยมาก แสดงว่าคุณพบสุขค่ะ